สวัสดีค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาชมบอนสีของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสำราญราษฎร์นะคะ ขอเชิญทุกท่านชมไปพร้อมๆกันค่ะ
อันนี้ก็มีไก่สุดสงวนมีไก่ทองประเสริฐ
อืม อืม
ทายชน
โอ้ถ้าคือต้นใหญ่แท้ใบเบลอกันเลย
ค่ะ ทาสองรอบสามรอบแล้วทายชน
บ่ โอ
โอ
ค่ะ
้
้
คือพา
ทาทุกปี
พานแดงอยู่แมันบ่
นี่สลาเพิ่นต้นใหญ่เพิ่นขายต้นเท่าใดเนาะคะนี่
ซีล่านี่250ค่ะ
มีหัวบ่ล่ะบ่แมันเหลือแต่ต้น
บ่มีค่ะไม้พา
เอาเหรอเป็นจอมเพิ่นเป็น
ผ้าออกแล้วอ๋อ
ไม้พาค่ะ
จอม เป็นจอมเพิ่นเพิ่นเอาหัวไป
อ๋อจอมเพิ่น
ค่ะ
นี่แล้ว
อันนี้ก็นี่มนต์สวรรค์เด้
มนต์สวรรค์ค่ะ
อืมอันนี้ก็ผ้าแล้วแมันบ่เนี่ย
ค่ะพาแล้ว
ต้นแม่ละมั้งนี่เนาะ
เอาผ้า
ต้นลูกค่ะ
ฮะ
ฮะ
ส่วนมากสวนนี่คือว่าสิเน้นแบบว่าถ้าโตใดพาแล้วทำไมช่วงมันกำลังมีราคา
อืม
ต้องปล่อยต้นแม่มันออกไปค่ะแล้วหนูสิเก็บ
ต้นอ๋อเก็บต้น
ยัง
เก็บลูกบ่
ลูกไว้
ค่ะเก็บลูกไว้ต้นหนึ่ง แล้วก็นอยังกับสิขายไปหมดยังองคุลิมานเนี่ย
อืม อืม
ก็คือ ขายต้นแม่ไปแล้วก็เก็บต้น
จ้ะ
อ๋อ
ลูกไว้ต้นหนึ่ง
อืม
ก็คือเหลือแค่ต้นเดียวนั่นแหละค่ะเพราะว่าขายต้นแม่มันเป็นไหมจอมจากเดือนหนึ่งมันจะได้ราคากว่าไอ้นี่นะคะ
อืม อ๋อไม่จอมก็
เพราะว่าเขาก็จะได้ไปต่ออยาก
ไม่จอมก็ ราคาก็
ค่ะ
สูงอยู่แม่นบ่
ไหมจอมนะถ้าไหมจอม มันจะออกนอเร็วนะคะ
อืม อ๋อ
ไม่จอบหมายถึงว่าเขาเอาไม่มันเอาไปเลี้ยงต่อก็ออก
ใช่ค่ะ
แม่นเฮาเอา
ออกคือการแม่นบ่
ค่ะ
หัวไปแล้ว
เขาเอาหัวตัดหัวเขาออกมาพาแล้วค่ะ
ก็สิเหลือจอมมันเนาะ
เดี๋ยวหาซื้อไม้จอมกันนะจังไดอันนี้
อืม
ไม่จอมจะ
อันต้นหยังคันแดงๆหน่อยๆจ้ะ
เนี่ยนะ ตัวนี้นะตัวนี้ลูกใหม่ค่ะ
โอ้บ่
ค่ะตัวนี้ลูกใหม่
อืม
มันอยู่ตาถึง
ตาข่อยนี่เจอเห็นลูกไม้งามตลอด
ลูกใหม่ ตัวนี้ก็เน้นแดงคือการมักสีแดง
นี่เด้
งามมากอันใดแดงข่อยมักไว้
ค่ะ
ศิลาศิลานักปราชญ์นี่
ก่อนเลยเด้ ใส่
สีปราดค่ะ
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่น
สีปราด
อันนี้สี
สี
เด้
ปราดค่ะ
ปราชญ์
จักบาทต้นแม่นี่ก็จองแล้วคือ
บ่
ตัวนี้ต้นแม่
กันบ่
บ่ผิด
ค่ะต้นนี้บ่ท่านได้พาเลยค่ะ
อืม บ่ต้นจักบาทแล้วนั่น ถามลองเบิ่งนะ
<laughs> ใหม่บางโตคือบ่ท่านได้เก็บหนักแต่บ่ค่อยอยากสิปล่อยขายจริง
บ่โอเคบ่ว่ากันเนาะ
เพิ่นบ่ บอกราคาเพิ่นสิเอาไว้ถ้าพา
ๆใช่ค่ะ
เออบ่
อืม
ไว้เฮ็ดจำนวนก่อน
อืม ใส่บ่ในต้นน้อยๆเพิ่นสิขายจั่งใด
อันมันยังสามใบคือหยังนั่น
ตัวไหนคะ
มันเขียวๆนั่นนะเลยนี่นี่นะเออนั่นแหละนั่นแหละจ้ะ
ตัวนี้นะตัวนี้นะ
มิ่งมาหา
นี่ยุทธหัตถีค่ะ
เอาเหรอ
ยุทธหัตถีนี่
โอ้
ได้ขายต้นนอเข้าไปแล้ว
บ่
อันนี้มันต้นฟอร์มต้นหน่อยก็เลยเก็บ
คันฟอร์มใหญ่เพิ่นสิเป็นใบแบบใดเนาะ
แยกนอขาย
สีแดงบ่
ฟอร์มใหญ่มันจะออกกินแดงค่ะสวยออก
อ๋อคล้ายๆมิ่งมหามงคลบ่
อืม
คล้ายๆค่ะใช่
อืมว่าอยู่ใบ
ก็กระดูกมันเป็นระเบียบดี
ทรงใบเพิ่นคล้ายๆกันนะอ๋อ
ตัวนี้มันจะออกแดงกว่าแดงเขียวเข้มกว่าค่ะ
บ่ อืม
อ๋อ
ยุทธหัตถีเนี่ยใบไงเขาจะสวย
บ่
สวยมากๆเลยล่ะ
อืม
บ่มีต้นน้อยเนาะ
6
อ่า
055 1629
ค่ะ เอาอีกรอบนึง
086 055 1629
เนาะถ้าใครสนใจเนาะก็โทรมาสอบถามแล้วให้ เพิ่น
อะไร
เออ นึกชื่อไหม
อันนี้ลูกมันเนาะ
ดูขอนแก่นเปล่าวะ
ไซส์ตัวไหน
จำชื่อไม่ได้ไหนดูดิ
อืมไม่ใช่เอาเพิ่น
เพิ่งมา เพราะว่าตอนนี้กำลังว่า อ๋อไอ้นี่ไอ้ลูกเพชร
เศษบ่ ลูกเพชร
เพชรบุรี
อ๋อเพชรบุรีด่าง
อืม อืม
เจ้านี่กำลังตั้งใจว่าสิเก็บตับเดือน
อืม
อืม
ตับวันตับเดือน
อืม
จังหวัด
กลับจังหวัดอืมอืม
กลับจังหวัด นี่นางรากษส จักบาทละนางรากษส
<laughs>
<laughs> บ่ทันขายบ่หรือจังได
ว่าท่านอยากขาย
ขาย
อ๋อ ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ
อืม
แม่นมันก็
เด้องคุลิมานตัวนี้น้อย
เพิ่นกำลังขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะ
สวยงาม ค่ะ กำลังสะสมมาล่ะ
หลายอันเลยตัวนี้
อืม
หลายแนว
เบี้ยน้อยๆนะ
หืม อันใดก่อน
เนี่ย เนี่ยต้นหยังเนาะค่ะนี่
แดงๆเนาะ
ตัวไหนคะ
นี่แหละในกล้อง
อะไรลง
เขาบอกว่าสื่อมาในนามมนต์สวรรค์แหละ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่า
เอ๊ะมันคือออกมาเป็น
ยังว่านั่นน่ะจะเป็นลูกใหม่
อืม
แต่ว่ามาแบ่งได้3-4ต้นมันแตกนอได้นี่นี่แม่นว่า
อืม
อืม
ได้นี่
มันท่านได้ถึกแดดมั้ง
แต่ว่า
เอ๊ะ
ไปเห็ดโรงเลื่อนอยู่ข้างหลังจะได้แดดอันนี้มันจะค่อนข้างสีห่มอยู่
เออนั่นแหละ
มนต์สวรรค์มันเส้นแดงอยู่บ่
มันแข็ง
อ้าว อันนี้นี่อีหยังนี่อันนี้ เกาะบ่
นี่นะบ่แม่น
อีหยังล่ะ ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎ
อ๋อยอดมงกุฎด่าง
ก็มีสองต้นหรือเปล่าต้นเดียว
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หากท่านไหนสนใจก็เชิญชมได้ที่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสำราญราษฎร์ค่ะ